ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อเทิดพระเกียรติแด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสนองในพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านที่ต้องการให้ประชาชนของพระองค์ได้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ปลาหลากหลายชนิดที่เป็นน้ำ พันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ และเป็นปลาชนิดกินพืชจำนวน 500,000 ตัวนะครับได้มา เพื่อที่จะได้ร่วมกันในการปล่อยปลาในแหล่งน้ำแห่งนี้ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยต่อเติมและก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพวกเราจะได้มาร่วมกันในการสร้างแหล่งน้ำบึงสีไฟ นั่นเป็นสาธารณสมบัติที่ ชาวพิจิตรเรามีความภาคภูมิใจ ให้กลายเป็นคลังอาหารของชุมชน
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในลำดับต่อไป
จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายค่ะสำหรับการปล่อยพันธุ์ปลา 500,000 ตัว เราอยู่กลางบึงสีไฟนะคะทำให้ร่วมชมทัศนียภาพแล้วก็มาชมบึงสีไฟของเราด้วยเช่นโดยทางศูนย์วิจัย
จะจัดงาน ในเรื่องของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรเราใช้ เป็นแหล่งน้ำในการประกอบทับรองจากบึงบรเพชรและกวานพะเยาปลาและพันธุ์สัตว์น้ำกันมาโดยตลอดนะครับ เพื่อเป็นการขยายกับในเรื่องของ อาหารปลาซึ่งเป็นอาหาร สองสิ่งเหล่านี้นะ เรามาผนวกกันเพื่อที่จะได้จัด กิจกรรมนะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ เอกลักษณ์หรือวิถีชีวิตของคนจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็จะได้เป็นการเชิญชวน
สีไฟเราไม่ได้มีเฉพาะปลาอย่างเดียวนะมีตั้งหลายอย่างและตอนนี้ที่มีการมีปริมาณน้ำมีการขุดลอกเพิ่มขึ้นเนี่ยพื้นที่ในการทำมาหากินพื้นที่อยู่ของก็มากขึ้น ก็คิดว่างานนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ
นิมนต์ท่าน หาตัวนะครับ1 2 3
ประมงในเขตพื้นที่นี้นะครับ ก็จะร่วมกันปล่อยปลา โดยจะนำปลาไปปล่อยที่บริเวณกลางบึงเลย